ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล
เป็นไปได้ยังไงกัน ฉันจะแพ้ให้ผู้ชายที่อ่อนแอในการงัดข้อนี้ได้ยังไง หน้าของผู้ชายคนนั้นเหมือนกำลังบอกฉันว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันสามารถเอาชนะคนได้10คนด้วยความแข็งแกร่งแบบนี้ได้ในครั้งเดียว ตอนที่ฉันอายุ6ขวบ มันเหมือนเป็นการต่อสู้ที่เหมาะสม ทำไมฉันที่แข็งแกร่งเท่ากับคนที่ระดับตื่นตระหนกถึงแพ้ล่ะ นั่นไม่สมเหตุสมผลเลย อันที่จริงเด็กสาวอย่างคุณที่มีความแข็งแกร่งนั้นน่าประทับใจทีเดียว ฉันแค่ดิ้นรนนิดหน่อย ฟังนะ เราไม่ได้อยู่ในทางตันในตอนแรกหรอ ใช่แล้วล่ะ เป็นทางตันที่ไม่ได้ใช้เวลาเลย เขาชนะอย่างง่ายดาย และเขาก็พูดประชดประชัน ผู้ชายคนนี้แย่มาก ขอโทษจากใจจริง แม้ในฐานะอัศวินฝึกหัด ฉันก็ยังมีศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉันจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แบบนี้หรอก ใครชนะ2ครั้งได้ก่อน ถึงจะชนะ คราวนี้ฉันจะชนะอย่างแน่นอน มาเลย อีกรอบ เด็กคนนี้ นี่เป็นการงัดข้อจริงๆหรอ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนว่าเธอจะกินฉันเลยล่ะ ได้ มาอีกรอบ 3 2 1 เริ่ม เหมือนพ่อ เหมือนลูกสาว แต่การได้เห็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนแอกำลังดิ้นรนอย่างหนัก มันทำให้เรารู้สึกน่ารักมาก มันจบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ตอนนี้มันก็แค่งัดข้อ การชนะนั้นสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเราสู้กันด้วยดาบ เธอคงตายแน่ เธอควรเลือกการต่อสู้ของเธออย่างชาญฉลาดนะ ใจร้ายอะ มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เธอจำสิ่งนี้ได้ เธอตัวเล็กแต่ยังไปต่อสู้กับคนอื่น หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เธออาจจะกลายเป็นอาชญากรได้ ไม่สำคัญ ฉันจะทำความดีและช่วยเด็กคนนี้ให้ได้ ใครบอกให้ฉันเป็นคนใจดีล่ะ ใช่แล้ว ฉันได้ทำตามคำขอของเธอแล้ว ตอนนี้เธอบอกฉันได้ไหมว่าทำไมเธอถึงมาร้านหนังสือของฉันกัน จะยืมหนังสือค่ะ ทำไมคุณไม่พูดให้เร็วกว่านี้ล่ะ ที่พ่อของฉันยืมมา ฉันอ่านไปได้แค่ครึ่งเดียว แต่ฉันอ่านยังไม่จบก่อนที่เขาจะพบฉัน ฉันต้องการยืมสำเนาอื่นเพื่ออ่านตอนจบ ฉันควรจะยืมหนังสือตั้งแต่แรก ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะให้ยืมไหม เธอต้องกลัวพ่อของเธอ ตัดสินใจจากความรอบคอบของเธอ ดูเหมือนว่าเจ้าชายน้อยจะเป็นสาเหตุของความขัดแย้ง ฉันมีมัน แต่ทำไมไม่ลองคุยกับโจเซฟก่อนล่ะ เขากำลังอ่านหนังสือแบบนั้นอยู่ ถ้าพ่อรู้ว่าฉันรู้ว่าพ่อกำลังอ่านอยู่ เขาคงจะโกรธแน่ ทำไมเขาถึงจะให้ฉันยืม โกรธเหรอ ฉันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าคุณแสดงความเข้ากับเขา ฉันแน่ใจว่าเขาจะเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการ เขาไม่เคยเข้าใจอะไรฉันเลย เขายุ่งกับงานของเขาทุกวัน กลับบ้านทีไรก็ชอบจู้จี้จุกจิก แม้แต่เวลาที่ฉันแสดงผลลัพธ์ในการฝึกฝนของฉัน เขาก็แค่ดุฉันอย่างรุนแรง ว่าฉันทำได้ไม่ดีพอ บอกฉันว่าเขาเป็นอย่างไรในตอนนั้น ต่อให้ฉันพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีวันได้รับอนุมัติจากเขา เข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าปัญหา เป็นแบบนี้ เกรดไม่ดี ถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำให้เขาประทับใจล่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พ่อที่กำลังคลั่งไคล้การศึกษาของลูกทำให้นักวิชาการของเธอตกต่ำ ทหารที่เกษียณอายุแล้ว ซึ่งไม่สามารถแสดงตัวตนของเขาได้อย่างถูกต้อง ทำได้เพียงแต่จู้จี้จุกจิกให้ลูกของเขาก้าวไปข้างหน้า แต่ในสายตาเด็กมันเป็นอย่างอื่นโดยสิ้นเชิง ความเจ็บปวดของการเป็นพ่อแม่ เธอเหมาะกับเล่มนี้ที่สุด ดังคำโบราณที่ว่าถ้าเด็กประพฤติตัวไม่ดี แสดงว่ายังเรียนไม่หนักพอ ด้วย 5-3 รักษาอะไรก็ได้ จากการสืบสวนของฉัน วิชาพื้นฐานของโลกนี้คล้ายกับคณิตศาสตร์ของโลกเก่า วิชาที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อน ถ้าฉันต้องการเสริมสร้างวิชาการของเด็กคนนี้ให้มากขึ้น มันจะไม่ยุติธรรมเกินไปที่จะให้หนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ธรรมชาติอีกสองสามเล่มกับเธอใช่ไหม โลกที่แตกต่าง แต่ฝันร้ายเหมือนกัน ฉันอยากจะแนะนำแนวคิดของการยัดเยียดให้เพื่อนอาจารย์ของฉันที่นี่ นั่นคืออะไร ฉันไม่ได้บอกเธอหรอ พวกเขาจะสร้างความประทับใจให้โจเซฟ โจเซฟประทับใจ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันฝึกการต่อสู้อย่างไม่หยุดหย่อนตั้งแต่ฉันยังเด็ก แต่เขาไม่เคยชมฉันเลย ทั้งหมดที่เขาเคยก็คือการจู้จี้ ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน ความสำเร็จของฉันก็เป็นที่คาดหวัง เพราะฉันเป็นลูกสาวของโจเซฟ ผู้คนมักคาดหวังในตัวฉันสูง แม้แต่โจเซฟก็เปรียบเทียบฉันกับตัวตนในอดีตของเขา เขามักจะพูดเสมอว่า เมื่อฉันอายุเท่าคุณ ฉันถึงระดับตื่นตระหนกแล้ว สำหรับฉัน การบรรลุตามความคาดหวังของเขาก็แค่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พ่อของเธอแค่ต้องการเห็นเธอเติบโต ตราบใดที่คุณเดินบนเส้นทางที่ซื่อสัตย์ เขาจะมีความสุข แม้ว่าเขาจะไม่พูดอย่างนั้นก็ตาม ฉันสามารถสรุปความตั้งใจของเขาได้ ถ้าเขาเห็นเธอดีขึ้น เขาจะดุเธอแค่เล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเธอเรียกร้องสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทำไมเขาทำตัวเหมือนเข้าใจพ่อฉันอย่างดีเลยล่ะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คำพูดของเขาดูน่าเชื่อถือมาก คุณกำลังพูดว่าหนังสือเหล่านี้สามารถช่วยฉันให้แข็งแกร่งขึ้นได้ และได้รับการยอมรับของพ่อใช่ไหม ถ้าพวกเขาสามารถได้รับการยอมรับจากพ่อจริงๆ และพวกเขาจะเป็นหนังสือประเภทไหนกัน เทคนิคการเพาะกาย หรือทักษะการควบคุมมานาที่เป็นความลับ ไม่เลว ความรู้คือพลัง ผู้หญิงคนนี้มีความเข้าใจอย่างรวดเร็ว คุณต้องการพลังไหม ตราบเท่าที่คุณสามารถเข้าใจพวกเขาและแบกรับความเจ็บปวดได้ หนังสือเหล่านี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูนั้น กุญแจสู่ความว่างเปล่า ต้นกำเนิด ไม่ต้องกังวล ถ้าเธอต้องการเปิดประตูนั้น นี่คือราคาที่เธอต้องจ่าย ตัวเธอในอนาคตจะต้องขอบคุณตัวเธอในปัจจุบันอย่างแน่นอน โลกมันกำลังรื้อโครงสร้างและปฏิรูปต่อหน้าฉัน จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องเท่านั้น ฉันตายไปแล้วเหรอ ไม่ ความรู้สึกแปลกๆ นี่ดูเหมือนจะเป็นวัสดุที่สร้างจิตวิญญาณของฉัน มันถูกแทนที่ด้วยอย่างอื่น นี่ต้องเป็นมัน ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่อยากรู้ว่ามันคืออะไร รากฐานที่สำคัญของการสร้างทั้งหมด มันคือกุญแจโครงกระดูกที่ไขได้ทุกประตู ในฐานะอัศวิน ฉันสามารถใช้มันเพื่อดึงพลังของอัศวินได้โดยตรง โดยที่ไม่มีอุปสรรค นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ นี่คือความสามารถระดับอธิบายไม่ได้หรอ ฉันไม่เคยแม้แต่จะฝันถึง สิ่งที่ไร้สาระแบบนี้ แต่เขาก้าวข้ามขีดจำกัดอย่างง่ายดายและสร้างฉันขึ้นมาใหม่ มันน่ากลัวมาก ผู้ชายคนนี้เป็นปีศาจ ดูเหมือนว่าฉันจะกระตุ้นเงาทางจิตใจของเธอ ฉันรู้ว่าเธอเรียนคณิตไม่เก่ง ดีที่ฉันยังช่วยเธอเรื่องคณิตพื้นฐานได้ เธอไม่เป็นอะไรนะ เธอต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ถ้าเธอมีคำถามอะไร ฉันสามารถตอบคำถามเพื่อช่วยเธอได้นะ ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่เข้าใจหนังสือเล่มนี้ได้อย่างเต็มที่ เขาต้องคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับปีศาจแน่ๆ มันน่ากลัวมาก ความช่วยเหลือที่เขาเสนอมาจะไม่พิจารณาถึงความรู้สึกของฉันอย่างแน่นอน มันทำให้ฉันเจ็บปวดอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันเป็นเหมือนของเล่นสำหรับเขา ฉันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาทำกับฉัน ถ้าเธอยังแย่หลังจากอ่าน 53 ฉันจะเพิ่มหวงกังเข้าไปด้วย ที่จริงแล้วทำไมฉันจะไม่ให้กระดาษม็อกกับเธอเพื่อแก้ไขต่อจากนี้ล่ะ ด้วยวิธีนี้ฉันสามารถปรับปรุงวิชาการของเธอและแก้ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวได้ ฉันนี่สุดยอดจริงๆ โอเค ตัดสินใจแล้ว ตอนนี้ฉันจะให้กำลังใจเธอ เพราะเธอยังต้องการคำชมหลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้น รู้สึกกลัวเกินไปหรอ และไม่สามารถจัดการกับหนังสือเหล่านี้ได้ แต่ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มาก คุณคู่ควรกับอนาคตที่ดีกว่านี้ ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ ถ้าฉันฟังเขา หนังสือพวกนี้มันเหมือนกับว่ามันกำลังแพร่กระจายพลังขององค์กร และเจ้าของร้านหนังสือเป็นคนแนะนำ เป็นทูต ถ้าเธอทำงานอย่างหนัก เธอสามารถรับพลังนี้และเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้อย่างแน่นอน รวมถึงการทำให้พ่อของเธอภูมิใจ แต่สำหรับฉัน ฉันคิดว่าฉันจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฉันจะต้องยอมรับมัน ไม่ ฉันไม่กลัว ฉันซาบซึ้งในความกรุณาและคำแนะนำของคุณจริงๆ ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ส่วนพฤติกรรมของฉันในตอนนั้นฉันขอโทษนะ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมาก ดูเหมือนว่า 53 จะเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กดื้อด้านจริงๆ ไม่เป็นไรหรอก มีทัศนคติแบบนี้ค่อนข้างดี จงถ่อมตัวและขี้สงสัย ประตูแห่งความรู้จะเปิดให้เธอเสมอ ขอบคุณสำหรับการซื้อของคุณ 100 ดอลลาร์ ตอนแรกฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อยืมหนังสือไม่ใช่หรอ ทำไมจู่ๆถึงซื้อหนังสือล่ะ ไม่ว่ายังไง ฉันต้องรีบกลับบ้าน กลับไปแล้วฉันสามารถเรียนรู้ได้ทันที